มา มา ตำซั่ว ตำซั่ว ใส่ตีนไก่ ผักหลายอย่าง มา มา มาพี่น้อง กินได้เด้อบัด
เมือบ่นาง
จักหน่อย กินแล้วเฮากันสิเมือ ยังอยู่
ว่าแล้ว ผู้บางคนกล้าก็ตายนำ
ดำนาก็สูบน้ำดำเอา หม่องสูบก็บกคือกัน
ฝนตกใส่ก็ให้มันบ่ตกอยู่ที่ ตายพอดี ฮ้อนแฮงแดดตายเลย เฮ็ดนาให้ซอบ่นาง เออ อีหยังคือได้ยินว่าสิยกเลิกเซาขายซั่นบ่ เตยรับมรดกบ่ได้มัน มรดกบ่ได้ตำกินได้มันน่ะ มันบ่ได้ขายนา มิดมิด แต่ยินครบ
เงียบ
เออ
เศรษฐกิจแบบนี้ก็เงียบ
แม่ก็บ่ได้ให้หลายแท้ แม่ก็ให้ 20 บาท บักพริกเจ้าของ กระเทียมเจ้าของ กินก็บ่เบิด จับไปเป๊ะฟ้าๆ ก็แล้ว
แม่ตำกินเองนะ ยังบ่ได้ ยังบ่ได้เงียบไปเลย
ฮ้อนคัก ฮ้อนเด้ ไคแน่ พอได้อัน ตำกินตำอยาก เทื่อเขาก็ซื้อมา
ผักขาพี่น้อง มา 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 มา
เออ
หาคลิปนำก่อน
เออ นี่ตรงหน้านี่ยังอันมันมีหอดน้ำสูบกับเปลืองน้ำมันสูบเครื่องกับอันนี้
อ่ะเพิ่นเศร้าเจ้าบาดาเศร้าสูบดำมัน
หอยของของดีเลยสิไปสูบจังได
สูบน้ำมันมา3,000กว่า4,000น่ะ
อืม คุ้มแล้วมันคุ้มอีหยัง
เอาโลนึงเศร้ากว่าบาท
ขอน้ำเย็นแหน่สีจักขวดเร็วๆๆ
เรื่องเนี่ยเขาลังปวดนี่ ฮ้อนเอาตาเลยกินยังทำมาเพื่อจำแล้วก็แล้ว ใครก็บ่มี มาตามเนาะใครก็บ่มีจำไว้
ขอบคุณมาก
ถ้าอยากกินก็ตาม
ให้จะกินพวกนึง
ตามปานแก้วบ่นั่ง
เผ็ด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 
ตำน้อยๆตำนี่ละมัน
โอ้ยยุ่งก็ได้ตอด
เด้พัดลมเนาะ ค่ะไปเล่นเพื่อนหน่อยกันอย่าออกมาเด้อลูกเดี๋ยวเป็นไข้ได้ยินหน่อยๆยังชิงหึมๆอยู่มื้อเช้านี่เดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้า นี่แหละเปิดเอา
ดีกว่าฮ้อนฮ้อนฮ้อนเปิดพัดลมก่อน
เพื่อก็บ่ได้ตื่นกันนี่ล่ะ เฮ็ดงานเฮ็ดการก็ได้
ว่าสิอั่น
เปิดจังได๋พัดลมบ่ติด
โต๊ะยาวๆแบบสี่เหลี่ยม ก็สิจ้างเขาออกดิเป็นโต๊ะขีดอยู่
ยาวๆแน่สิอีก
ยาวแบบสีขาวขาตั้งดิที่เสือเครื่องตั้งนำแหม
บ่บ่นางเอาไปเอามาหินอ่อนแม่นั่น
ขามันดีอยู่ขายกขึ้นรถกูเดี๋ยวเอาแม่อัดใส่ให้แม่อัดมีอยู่
อิหยัง
ข้างนี้ใส่มา
ว่าคือโต๊ะขาวอีกเด้
กระโตกขาวเฮ้อขาไม้มันผูบ่แม่นบ่ขามันยังดีอยู่โตอยู่หลังบ้านนั่น
จักเดียวปริญญาบ่ได้มาไปบ่ว่าเสียมาตั้งยาวนี่นะ
ก็ได้ว่างอันนั้น
ตัวหนึงก็สิว่างนี่
เครื่อง
ก็สิว่างเครื่องอัดความคิด
อันนั้นก็ต้องหาเงินนะถาวรเด้มองว่างมันหนักเด้น่ะ
ก็นั่นนะแค่ว่าสิซื้อโต๊ะขาวหรือสิให้เขาออกเหล็กให้ว่าคิดยังบ่ตก
โอ้ยซื้อมันก็บ่
มันก็สิทนกันได้ไปถึงหาว่าสิบ่ฟ้องบ่เลย
ไม้อัดข่อยนั้นเป็นไม้อัดเคลือบไม้อัดดำกันน้ำ
มันยาวอยู่บ่ไอ้โต๊ะที่มันพังอีตาลว่า หลังบ้านหม่องใด
ตัวยาว
ข้างห้องน้ำ
ข้างห้องน้ำของน้าแก้วตั๊ว
บ่
เออ ตัวอันศูนย์ อสม. แต่ว่ามันก็ผุแล้วล่ะ หม่องศูนย์ มันเป็นไม้อัด มันบ่ทน ขาก็ขาเหล็ก แม่ว่าไปไม้หินอ่อนแม่
บ่
มันแคบ
โต๊ะกลมไง มันเฮ็ดให้มันแคบ ก็คือสิเอายาว
อ๋อ อยากเอายาว ออกเหล็กอย่างเดียว แม่ว่ามันสิทน
สิเอาตัวนี้ออก บ่ออกก็คือยับออกมา
เออ ยับออกมานี่ก็ได้
เออ เฮาก็สิยืนแค่หม่องนี้ หม่องนี้ ไปเลย เออ บ่ได้ขายน้ำนำ ได้จ้างให้สิ บ่จ้างสิไปซื้อปลั๊กไฟดีกว่า 500 ถ้าจ้าง ถ้าจ้างเขามันก็สิเป็นแบบว่า เครื่องสายไฟทั้งเนี้ยมันสิตก 1,000 กว่าบาท
แม่น
เอาซื้อปลั๊กไฟ 500 ปลั๊กสีดำนะตาล เสียบต่อมาทางตู้เย็น โยงโยงมาหย่อนลง ความคิด พอได้ขายน้ำนำ ความคิดนะ คิดแล้ว
น่าก็ไปเบิ่งติ แต่ว่าขามันแม่ว่าย้านมัน
ขามันได้อยู่
เออ
ขามันได้อยู่ แต่คันสิใส่ไม้อัดอะ หนูสิไปใส่ให้ ไม้อัดมันมีไม้อัดอยู่ อยู่หั่นน่ะ ไม้อัดเคลือบ
ถ้ามันกันน้ำ มันยาวอยู่บ่ ยังว่าอยากฮู้
ยาวดอกเว้ย ไปเบิ่งที่ไหน
น่ะ
มานี่สิบ่ มันโดนแล้ว มันลืมแล้วล่ะ มันบ่เอาแล้วล่ะ แม่ว่า
บ่ใส่เขาใส่อยู่
เผ็ดคัก เผ็ดคัก เบิดแล้วพี่น้อง เบิดแล้ว
เอาเหล็กไหม สิไปจักบาท บ่เอากว้าง เอาส่ำนี้เด้ แต่ว่าเอามันยาว ให้มันวางตู้
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วพี่น้อง เท่านี้เด้อบาดนี้ เผ็ดหลาย
เผ็ดแฮง